เดี๋ยว
Happy birthday to you Happy
ไหนไว้อีกอันนะ
Happy birthday Happy birthday
birthday Happy birthday
Happy birthday to you
to you เดียวเดียว
อีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยว
เดียวเดียวเดียวอย่ารีบน้องด้วยแต่เดี๋ยวน้องเป่าด้วย
Happy birthday
กองทัพ
ไม่เอาไม่เอา
ตอบพร้อมกันตัวเดียว เอาอีกรอบหนึ่ง Happy birthday
เอาอีกรอบหนึ่ง
Happy birthday to you Happy birthday to you
ไม่ต้องยืด
Happy
ยืนข้างหลังไหม
อืมอืม
birthday Happy birthday Happy birthday to you
เอาดับแล้ว เอา
เดี๋ยวคนละ
อ่า
เอาคนละอันเอา
อันเป่าคนละ
เอาคนละ
กองทัพเป่าฝั่งนี้ไอ้
อัน
เอาพี่แปรพี่แปรเปล่า
เปมา
เอ้
เอ๊ะเดี๋ยว
ขอให้
ย
เดี๋ยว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 
มีความสุขนะ
เดียวแล้วเนี่ย
เอาขอ
อย่า
ขอที่ฐานก่อน
อย่า อย่าเพิ่งไล่
เออ ขอบคุณค่ะนะเป้งกับนาตั้มด้วย
อย่า อย่าเพิ่งดึงเดี๋ยว
อย่าเพิ่งดึง
มัน
มัน
กิน
กินไม่ได้ลูกอันนั้น
พังหมด
เดี๋ยว
อันนี้ได้กิน
ไปเปิดก้อยก่อน
ไปเปิดไฟก่อนไปเปิดไฟก่อน
มันกินไม่ได้เดี๋ยวเราไปต้องให้แม่ก็ไม่ใช่รู้นี่อันไหนกินได้ไม่ได้
ยิ้มหวาน
ตั้มยายใจไม่ออกไหม
เอากินครับเดี๋ยี
เด๋ยวอ่ะ
ว กองทัพเดี๋ยวแล้วนะแฟงเลือกก่อนมันกินไม่ได้อยู่นะลูก
ว่าอย่าเพิ่งไล่เดี๋ยว
มันเขียนว่าอะไรอ่ะ
ทำไมไม่
อ่าอันนี้.